มีครับเพื่ออยากขับรถ
ยังขับไม่ได้ลูกต้องรอให้ลูกโตก่อนถึงจะขับได้
คิดสิคิดสิทำไงคิดคิด
อ๋อ
ไป วิววิว วิววิววิว
สมองเนี่ยคิดมั่ง
มีครับเพื่อหิวข้าว
ป๊าป๊าไปป้อนข้าวลูกดิ ไม่ต้องสับขนาดนั้นก็ได้ลูกโตแล้วไม่ใช่1 ขวบ
ป้านี่ไม่รู้เรื่องเลย คำใหญ่ไป คำเล็กไป
<laughs> ป้อนได้แล้ว
มีครับน้ำหมดทำยังไงดี
คิดคิดคิดสิคิดคิด ทำไง
น้ำมาแล้วครับ
ไปซื้อน้ำมาทำไมมีไม่ได้ใช้เลยนะ มีครับยุงกัดมาแววว่าทำยังไงดี
คิด คิดคิดสิคิด จะบ้าตาย
สบายเนาะ
โอ้
สบายดี
ยไม่ได้ให้ไปซื้อมุ้งให้พาลูกเข้าบ้าน
ป้าที่ลงทุนเนาะมีให้เข้าห้องไม่ใช่ไปซื้อมุ้งแต่เราก็ชอบนะมุ้งสวยอะ
น่ะเห็นไหมลูกยังชอบเลย